สวัสดีครับ ขณะนี้ เเวลาใกล้จะเที่ยงแล้วนะฮะของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ผมอยู่ที่จังหวัดกระบี่ฮะ ด้านหน้าที่เราเห็นนั่นคือ เป็นแยกตลาดเก่านะเป็นแยกตลาดเก่าทางนี้จะเข้าตัวเมืองกระบี่นะครับทางโน้นก็จะไป เเขาขนาบน้ำนะถ้าจำไม่ผิดส่วนทางนี้นะครับทางนี้จะไปจังหวัดตรังนะฮะตรงหัวโค้งนี่เขาทำสะพานข้ามแยกอยู่นะฮะ รถไปทางนี้นะจะไปทางจังหวัดตรัง ไปทางเกาะลันตานะ อ่า ให้เห็นตรงนี้เป็นทางเข้าสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดกระบี่นะครับถ้าสามแยกตรงนั้นจะไปทางขนาบน้ำไปลานปูดำนะถ้าจะเข้าบขสกระบี่เข้าออกก็ตรงนี้เลยนะครับมันก็จะง่ายหน่อยเข้าไปไม่ไกลนะฮะเข้าไปประมาณสัก ไม่ถึงหนึ่งกิโลมั้งนะแล้วก็ทางนี้ก็จะไปทางนู้นแหละ ไปทางพังงาไปทางภูเก็ตเขาแหละนะ ผมมานั่งทานติ่มซำอยู่ที่ร้านโชคชัยติ่มซำเปิดเช้าๆถึงเที่ยงๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับตอนนี้ก็ เอ้ยมีหมาแม่ลูกอ่อนมาดูชิวๆน่าน่ากลัวเพราะว่ามันจะหวงลูกอย่างเงี้ยมันจะไล่กัดเลย ต้องให้ไปไกลๆก่อน เสียวเลยนะฮะนี่รถหาดใหญ่ภูเก็ตเขาละนะเขาไม่แน่ใจว่าเขาจะเข้าไปบขสหรือเปล่านะตรงนี้ก็เป็นจุดขึ้นลงรถตอนกลางคืนนะรถมาถึงเนี่ยตอนตีสองเนี่ยเขาจะมาจอดส่งผู้โดยสารตัวนี้เขาจะไม่เข้าบขสนะเราสามารถดักขึ้นรถได้เนี่ยตรงนี้ อันนี้รถเอ่อเขาจะมาจอดตรงนี้แหละตรงหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยตรงตรงตรงเอ่อป้ายสีฟ้าๆนี่นะมาจอดตรงนี้ ให้ผู้โดยสารลงตอนดึกๆประมาณตีหนึ่งตีสองที่เป็นรถสายยาวมาจากเอ่อ หาดใหญ่หรือว่าสุไหงโกลกสตูเนี่ยมันจะไปเช้าที่ภูเก็ตไงมาถึงที่นี่ประมาณตีหนึ่งตีสองหรือตีสามก็แล้วแต่นะก็เราก็ดักขึ้นรถที่นี่ได้เลยนะถ้ามีว่างนะเอาละครับผม เอ่อค่อยว่ากันต่อไปผมจะไป ผมลืมของไว้แถวเนี้ยแถวเอ่อเนี้ย กับอีกที่หนึ่งคือร้านส้มตำหัวสะพานนะ แต่ตอนนี้ยังยัง ยังไม่เจอนะอันนั้นไม่ได้ขโมยนะแต่ว่าผมลืมไว้ มันหล่นหายนะมันเป็นของชิ้นเล็กๆเองเดี๋ยวผมค่อยว่ากันนะครับผมสวัสดีครับ เจอกันไหนครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านทั้งหลาย